โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ เรามาดูบ่อดินครับนี่ครับ ใหญ่พอสมควรนะครับบ่อนี้แมคโครสองคันครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้าเอ่อโกเบครับ Kobelco นี่ครับ เป็น เอส เค สองร้อยครับ รุ่นไหนไม่รู้นะครับ mark ไหนไม่รู้ครับ ตักใจเออขอไปครับตักใส่ สองสองเจ็ดนะครับหรือเปล่านะ เรียกว่าครับน่าจะใช่สองเจ็ดครับ เดก้า นี่ครับ อาจจะย้อนแสงนิดหนึ่งนะครับมันไม่มีมุมถ่ายจริงครับ เพราะปงกีใหญ่มากครับ สองคันนะครับฝั่งทางนู้นก็เป็นเอ่อ โคมัสุครับอันนั้นขุดทำ ทำคูครับ นี่ครับ ดินนี่โอ้โหดินเลนครับ นี่ครับ ใหญ่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เริ่มขุดมาได้ประมาณ เกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ ยังไม่ถึงหรอกครับประมาณ ห้าวันครับประมาณ มานั้นครับประมาณห้าวันครับ นี่ครับ มาดูการทำงานนะครับ ตามสไตล์โกเบก็จะคล่องๆกันหนึ่งนะครับ สองร้อยนี่ปุงกีใหญ่มากเลยครับ ตักใส่หกล้อเนี่ยแป๊บเดียวครับเต็มอันนี้ใส่สิบล้อก็ ไม่ถือว่านานครับพอดีนะครับ เหมาะสมกันครับ ย้อนแสงกันหนึ่งขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับมีรากไม้ด้วยนะครับ แต่มันไม่ลึกหรอกครับดูครับ ไม่ลึกเลยครับ สายไปประมาณนี้ครับเพราะดินเลนครับ สองเจ็ดครับสองเจ็ด นี่ครับ ขึ้นบ่อครับ ไม่ค่อยชันเท่าไหร่นะครับ สบายสบายครับ เอามาดูสองสี่บ้างครับ นี่ครับ เด็กก้าเด็กก้านะ ถอยลงมาแล้วครับ ก็เอ่อรอแมคโครทำทางก่อนนะครับ มาครับ อลังการงานสร้างครับสองร้อยเนี่ย บ่อนี้ก็อีกนานนะครับกว่าจะเสร็จนะครับใหญ่พอสมควรครับ ผมก็ได้ยินเหมือนกันนะครับว่าเขาพูดว่าแมคโครสองคันนะครับแต่ก็ ผมก็คิดว่าเขาตักสองคันครับอ๋อตักคันเดียวครับอีกคันหนึ่งขุดทำคูนะครับ ดูครับดินเลนๆครับ ดูการทำงานยาวๆไปครับ คล่องแคล่วว่องไวครับ ชอบนะครับผมชอบมากครับโบเบ มันคล่องนะครับมันวิดวาดวิดวาดเลยครับ เต็มนะครับมาดูเจ้าสองสี่นะครับ ขึ้นบ่อนะครับอันนี้หนึ่งพิเศษครับ โอเคครับผมต่อไปก็จะเป็นเอ่อคิวของจาร็อกกี้นะครับสองสี่ครับ คันนี้ โอ้โหครับดูดินครับ นี่ก็เอ่อขุดแอ่งน้ำนะครับ ไม่ถือว่ากับว่าเป็นสระนะครับ เป็นแอ่งเฉยๆนะครับ ที่ลุ่มต่ำนะครับ มีน้ำนิดหน่อยครับ ไม่ลึกนะครับ นี่ครับวิ่งไม่ไกลนะครับ ก็เอ่อเจ้า สองเจ็ดนะครับ ตอนผมมาเนี่ย มาแล้วครับ วิ่งปากบ่อครับ งานนี้ใกล้ๆนะครับ นี่ครับเต็มแล้วครับ ดูเจ้าเจ้าร็อกกี้สองสี่ออกบ่อกันนะครับ นี่ครับ ชอบนะครับรุ่นนี้ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ